มีพบก็มีพราก มีเจอก็มีจาก ใจหายเหมือนกันนะคะ สามวันนี้ รู้สึกมีความสุขกับคลาสนี้มาก คือขอวางค่ะ ครั้งแรกเลยอะค่ะที่เข้ามาก็อย่างที่เคยพูดไปคือ ตั้งใจเข้ามาเรียนพูดให้รู้สึกว่าเราจะหายประหม่า แต่พอเราได้มาเรียนจริงๆแล้วอะค่ะ นอกจากความประหม่ามันหายไป เราสามารถดึงศักยภาพตัวเองขึ้นมาได้ สามารถเอาตัวเองขึ้นมาได้ค่ะ ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฉันเป็นคนแบบเนี้ย ฉันไม่ต้องแสดงเป็นใครอะแสดงเป็นตัวเองอะค่ะ ทุกคนสามารถยอมรับในตัวเราได้ ทั้งบนเวทีทั้งด้านล่าง สามวันนี้เป็นคลาสที่รู้สึกทรงเกียรติอะค่ะ อาจารย์ให้มากกว่าความความรู้ อาจารย์ให้เราเป็นตัวเอง สอนสัจธรรม สอนธรรมะ สอนวิธีคิด สอนการนำไปใช้ สามวันนี้มีความสุขมาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆ
วันนี้รู้สึกประทับใจค่ะ ภูมิใจมากๆ ที่ได้มีโอกาสมาอบรมในคอร์สนี้นะคะ เป็นคอร์สที่สามารถเรียนได้ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา คนทำงานในองค์กร เจ้าของกิจการ สามารถนำความรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ได้หมดเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่าน แล้วก็ผู้ช่วยอาจารย์นะคะ ที่ได้สร้างบรรยากาศในการฝึกอบรม ที่ดิฉันไม่เคยเจอ มีความเป็นกันเองทำให้เพื่อนร่วมคลาสนะคะ มีความเข้าใจได้ง่าย แล้วก็มีการถ่ายทอดความรู้ที่ได้เรียนมา เพราะว่าจากการที่ดิฉันได้มองเห็นเนี่ย ทุกคนมีความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไปในทิศทางที่ดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณ
เมย์รู้สึกภาคภูมิใจกับใบประกาศใบนี้มาก ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้โอกาสเมย์เข้ามาเรียนในคลาสนี้ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคกับกับการเรียนของเมย์บ้างนิดหน่อย แต่เมย์อยากจะบอกว่า ตั้งแต่เมย์เรียนมาเนี่ย ไม่ว่าจะอบรมในเรื่องของการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ คลาสนี้เป็นคลาสแรกที่เมย์ไม่มีอาการง่วงหรือหลับเลย เพราะว่าเมย์เป็นคนที่เรียนแล้วไม่ค่อยเข้าหัว แต่ถ้าทำอะไรแล้วปฏิบัติ แม้กระทั่งซ่อมรถหรือทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าได้ทำได้จับเมย์คิดว่าเมย์ทำได้หมด ซึ่งคลาสนี้ตอบโจทย์การเรียนของเมย์มากคือทำจริงปฏิบัติจริง แล้วก็ได้ใช้เทคนิคที่สอนในห้องจริงๆ อีกสิ่งหนึ่งที่เมย์อยากกล่าวกับคุณพ่อคุณแม่มากเลยว่า เมย์เรียกคุณพ่อคุณแม่ไม่ผิดเลยจริงๆค่ะ อาจารย์แสงธรรม อาจารย์อลิสา เปรียบเสมือนคุณพ่อของกับคุณแม่จริง ๆ ที่ให้โอกาสให้วิชาให้ความรู้กับเมย์ค่ะ แล้วเมย์สัญญาว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ติงเมย์มาทุกอย่าง เมย์จะนำไปพัฒนาให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ